สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ เจอกันเหมือนเดิมกับผมปาล์มสามบาทห้าบาทในช่วงของ Blues Today ครับ ที่จะมาอัปเดตข่าวสารของเชลซีที่เกิดขึ้นในรอบค่ำคืนที่ผ่านมาให้กับทุกท่านได้รับฟังกันเหมือนเดิมนะครับ ก็วันนี้ขออภัยฮะสายหน่อยเพราะว่าเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาในติดปาร์ตี้ในงานของ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า นะฮะ แต่ว่านอกจากมีคลิปข่าว Blues Today ที่นำมาฝากแล้วก็มีในส่วนของวิเคราะห์ก่อนเกมนะฮะเชลซีกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ย้ำอีกครั้งนะฮะว่าเชลซีกับซิตี้จะเตะกันในค่ำคืนนี้วันอาทิตย์นะครับเวลา ห้าทุ่มครึ่งฝากติดตามรับชมคลิปวิเคราะห์ด้วยนะครับซึ่งแน่นอนฮะก่อนที่เราจะไปพูดถึงข่าวในวันนี้ครับขอบคุณทางสปอนเซอร์ใจดีครับใหม่ล่าสุดกับสิงห์ อูเมะเลมอนโซดาครับหรือว่าบ๊วยเลมอนโซดามีจำหน่ายแล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับส่วนใครที่ ติดใจ รสชาติเดิมนะฮะสำหรับสิงห์เลมอนโซดาก็ยังมีจำหน่ายเหมือนเดิมนะฮะก็ฝากตัวใหม่ด้วยแล้วกันนะฮะบ๊วยเลมอนโซดานะครับแล้วก็ขอบคุณซูซูกิจัดหนักจัดเต็มครับมอบโบนัสใหญ่ให้ถึงสามต่อกับแคมเปญสุดพิเศษส่งท้ายปีครับซูซูกิ Triple Bonus Deal ออกรถยนต์ซูซูกิวันนี้นะครับให้คุณพิเศษสูงสุดสามต่อดีลจัดเต็มแบบนี้ครับก็ตั้งแต่วันนี้จนถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมนี้นะครับ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่อง แถลงข่าวก่อนเกมหรือว่ากระแสก่อนเกมที่เจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับโดยที่โปเชติโน่ครับออกมาพูดถึงโคพาเมอร์ครับเมื่อนักข่าวไปเปรียบเทียบสไตล์การเล่นคล้ายกับควนมาต้าเขาบอกว่าไม่นะครับเขาเหมือนกับอังเคลดิมาเรียมากกว่าคุณสามารถดูจากร่างกายแล้วก็วิธีที่เขาเคลื่อนไหวเขาคล้ายกับอังเคลดิมาเรียมากกว่า ขณะเดียวกันโปเชติโน่พูดถึงความเซอร์ไพรส์ที่แมนซิตี้ยอมขายโคพาเมอร์ออกจากทีมนะครับ เขาบอกว่าไม่ใช่เรื่องแฟร์ที่จะพูดว่าผมเซอร์ไพรส์นะครับเพราะตอนนี้เขาได้โชว์ฟอร์มกับเราซึ่งตอนอยู่กับแมนซิตี้เนี่ยเขาไม่ได้ลงสนามมากนักเราเป็นสองสโมสรที่แตกต่างครับมีเป้าหมายต่างกันซึ่งบางทีเนี่ยเขาอาจเข้ากับเชลซีได้มากกว่าและเมื่อมองกลับกันโควาซิชก็ย้ายกลับไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้และผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างมันเป็นเรื่องยากเสมอครับที่จะตัดสินใจในลักษณะแบบนี้นะครับ ขณะเดียวกันมีรายงานบอกว่าไม่มีนักเตะเชลซีในชุดปัจจุบันที่ทำประตูได้ในเกมกับแมนซิตี้ใน Premier League แต่สเตอร์ลิงและโคพาเมอร์อยู่ในฟอร์มที่ดีและเขากำลังจะได้เจอกับสโมสรเก่านะครับ ส่วนไซมอนฟิลิปก็รายงานบอกว่าโคพาเมอร์ไม่มีอะไรต้องพิสูจน์ตัวเองอีกแล้วครับหลังจากเขาเอาชนะใจและได้รับความเชื่อมั่นจากโปเชติโน่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขณะที่จาคอบสตินเบิร์กจากการเดียนครับบอกว่าไม่แปลกใจเลยฮะที่เซาเกตจับตามองโคพาเมอร์อยู่ในเวลานี้ซึ่งนักเตะมีโอกาสติดทีมชาติหลังจากเจมส์แมดิสันบาดเจ็บขอถอนตัวออกจากทีมชาติเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขณะที่โปเชติโน่ก็ออกมาให้สัมภาษณ์พูดถึงเป๊ป กัวเดียโอล่าครับเขาบอกว่าเป๊ปเนี่ยเป็นคนที่มีประสบการณ์มีความรู้ด้านฟุตบอล และมีทีมที่ต้องการเขาคือโค้ชที่ยิ่งใหญ่ครับแต่เราเองก็ต้องเชื่อมั่นเช่นกันฟุตบอลคือเรื่องความเชื่อมั่นและการพยายามพัฒนาเพื่อสร้างกลยุทธ์ที่แตกต่างให้เราเหนือกว่าคู่แข่งให้ได้ ขณะเดียวกันโปเชติโน่ครับก็ออกมาพูดถึงเออร์ลิงฮาแลนด์ครับเขาบอกว่าเราต้องวิ่งให้เร็วขึ้นครับมีสมาธิและพยายามคาดเดาการเล่นของเขา คุณต้องชัดเจนว่าจะตั้งรับในกรอบเขตโทษอย่างไรเพราะเขามีรูปร่างสูงใหญ่ คุณต้องชิงจังหวะเล่นลูกกลางอากาศให้ได้เปรียบก่อนเขานะครับโอ้โหแต่ว่าจะไปเล่นลูกกลางอากาศได้เปรียบก่อนเออร์ลิงฮาแลนด์เนี่ยพูดได้ครับแต่ทำยากนะฮะ ขณะที่โปเชติโน่พูดถึงสถานการณ์ของทีมในเวลานี้ครับเขาบอกว่าพวกเรากำลังหาโครงสร้างที่ดีที่สุดและวิธีที่ดีที่สุดในการเล่นเราพยายามเรียนรู้และทำความรู้จักกันมากขึ้น มันมีนักเตะใหม่เยอะมากครับและหลายๆอย่างกำลังทำการเปลี่ยนแปลงเราจะหาวิธีที่สุดที่จะทำงานนะครับ ขณะที่ฝั่งของมาร์ตินคีโอนครับอดีตกองหลังของอาร์เซนอลออกมาพูดถึงเชลซีครับเขาบอกว่าหลังจากที่ได้ศึกษาเชลซีในสัปดาห์ที่ผ่านมาผมเห็นว่ามีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในทีมภายใต้การคุมทีมของโปเชติโน่แม้สโมสรจะร่วงลงไปอยู่อันดับเดิมที่พวกเขาเคยเป็นพวกเขาโชคไม่ดีเลยเรื่องอาการบาดเจ็บแต่สิบเอ็ดตัวผู้เล่นในเกมชนะสเปอร์ก็มีนักเตะที่มีความสามารถหลายต่อหลายคน ส่วนการเจอแมนซิตี้มันไม่เคยเป็นเรื่องง่ายถ้าแฟนเชลซีเชื่อว่าการชนะสเปอร์คือจุดเปลี่ยนของซีซั่นแล้วล่ะก็มันคงไม่มีเกมไหนเป็นบทพิสูจน์ได้ดีกว่าการเจอทีมจ่าฝูงอย่างแมนซิตี้ต่อเนื่องไปเลย ส่วนฟรองก์เลเบิฟครับก็บอกว่าโอกาสในการจบ top four นะฮะแกมองว่าผมไม่คิดว่าเชลซีจะมีโอกาสจบ top four ได้หรอกนะครับแฟนๆเชลซีคาดหวังเยอะก็จริงและพวกเขาก็มีสิทธิ์คาดหวังเพราะสโมสรทุ่มเงินลงไปเยอะมากครับแต่คุณก็เห็นอยู่ใน เหตุการณ์ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างในสนามพวกเขายังขาดสิ่งต่างๆในทีมอีกมากเวลาแกให้สัมภาษณ์ทีไรนะผมชอบนะฟรองก์เลเบิฟแกพูดตรงมากนะฮะ ขณะเดียวกันครับก็มีบทสัมภาษณ์ของเอมมาเฮสครับพูดถึงการ ที่เชลซีแถลงว่าเธออำลาทีมเนี่ยเขาบอกว่าคุณอาจจะอ่านคำแถลงนั้นแล้วรู้สึกเหมือนกับว่าฉันลาออกไปทำอาชีพนักบินและฉันยังไม่ได้ตายนะครับฉันยังไม่ได้ไปไหนทั้งสิ้นฉันยังอยู่ที่นี่ฉันยังทำหน้าที่เหมือนเดิมฉันยังโฟกัสและมุ่งมั่นเต็มที่ให้เชลซีเหมือนเดิมนี่คือวงการฟุตบอลครับอะไรแบบนี้เกิดขึ้นได้เสมอ ขณะเดียวกันฮะมีรายงานบอกว่าเรอัลมาดริดเนี่ยยังคงเป็นยังเป็นเป้าหมายหลักของเอ็มบัปเป้เช่นเดิมหากเขาจะย้ายออกจากเปแอสเชนะครับแต่ก็มีทีมใน Premier League มากมายที่สนใจไม่ว่าจะเป็นเชลซีแมนซิตี้นิวคาสเซิลและลิเวอร์พูล ขณะที่ไนตี้มินส์ครับรายงานบอกว่าบาร์เซโลนาเนี่ยได้เปรียบเชลซีในการคว้าตัวกาเบรียลมอสคาโดครับกองหลังวัย สิบแปด ปีของโครินเทียน เนื่องจากเชลซีและอาร์เซนอลเนี่ยเคยสนใจนักเตะตั้งแต่ก่อนเปิดซีซั่นแต่ไม่ได้ดำเนินการอะไร ซึ่งมอสคาโดก็ให้สัมภาษณ์ครับเกี่ยวกับการที่เชลซีสนใจในตัวเขานะครับเขาบอกว่ามันมีข้อเสนอจากเชลซีเข้ามาเมื่อหลายเดือนก่อนผมเองก็คุยกับเอเย่นและพ่อแม่บ่อยมากแต่พวกเขาพยายามไม่บอกรายละเอียดอะไรผมมากนักพวกเขาบอกให้ผมลงเล่นให้ดีแล้วเดี๋ยวตอนจบซีซั่นสิ่งดีๆจะตามเข้ามาเองนะครับ ขณะที่เดอะซันก็บอกว่าปอเชติโน่เนี่ยจะไม่มีบทบาทหน้าที่ใดๆในการซื้อขายนักเตะในเดือนมกราคมนี้นะครับอ่าอันนี้เป็นอีกจุด จุดหนึ่งนะฮะที่ย้ำนะฮะว่าพอชไม่มีบทบาทในการเสริมทัพนะฮะ ขณะเดียวกันมีรายงานจากพอร์ตสมัตนิวบอกว่าแฟรงค์แลมพาร์ดกลายเป็นตัวเต็งที่จะได้คุมทีมออกฟอร์ดยูไนเต็ดในการแข่งขันระดับลีกวันนะครับโอ้โหไปถึงลีกวันแล้วนะสำหรับทางแฟรงค์แลมพาร์ดนะครับอ่ะนี่เป็นข่าวที่นำมาฝากกันนะครับก็ฝากเพื่อนๆรับฟังแล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามด้วยนะฮะแล้วเดี๋ยวเรามีโอกาสได้เจอกันอีกทีหนึ่งก็หลังเกมเชลซีกับแมนซิตี้ติดตามได้ครับหรือว่าใครอยากจะไปดูสดๆก็ไปที่ร้าน Hop and Hope วันนี้ครับ ก็ตั้งแต่เวลาสี่ทุ่มหรือห้าทุ่มเป็นต้นไปนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับเราเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ